จริงๆถามว่าผมสอนมา10กว่าปีอย่างเงี้ยครับมันมีความเบื่อไหมหรือว่ามันรู้สึกแบบว่าไม่โอเคกับการเรียนการสอนไหมจริงๆมันก็มีอารมณ์นั้นนะครับถ้าเช็คกับตัวเองดีๆครับจริงๆมันเป็นความคาดหวังของเราเนาะที่เราจะคาดหวังให้นักศึกษาแบบตั้งใจเรียนเพราะเราเตรียมตัวมาเยอะมากอะไรเงี้ยครับหรือบางทีเราก็คาดหวังเพราะว่าเราก็อยากให้เขาได้ประโยชน์นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นความคาดหวังของเรา อาจารย์ดร.ณฐวัฒน์ ล่องทองนะครับอาจารย์จากภาควิชาจิตวิทยานะครับคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากวิทยากรใช่ไหมครับสอนเนาะจริงๆก็ใกล้เคียงกับการเป็นอาจารย์นะครับแต่ว่าเราก็สอนสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็พอมาถึงนะเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับก็มาเป็นอาจารย์พิเศษก่อนเป็นอาจารย์พิเศษในมช.เนี่ยนะครับก็เกือบ10ปีนะครับแล้วพอเรียนจบปริญญาเอกก็เลยมาเป็นอาจารย์นะครับนะประจำเนาะโดยถามว่า เพราะอะไรถึงมาเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าดูแล้วในเกือบทั้งชีวิตการทำงานนะครับจริงๆตัวเองก็ชอบที่จะสอนครับ รางวัลที่ได้รับนะครับก็จะเป็นรางวัล Good Practice คือเป็นอาจารย์ผู้ปฏิบัติที่ดีนะครับในเรื่องของการที่ให้นักศึกษาเนี่ยครับมีส่วนร่วมเนาะในการเรียนนะครับการเรียนการสอนเนาะตอนนั้นก็เป็นวิชาที่จะฝึกปฏิบัตินะครับในชั่วโมงเรียนเนาะส่วนช่วงหลังๆก็จะเป็นรางวัลที่ทำในระบบที่เป็น MOOC ก็จะเป็นรางวัลยอดนิยมอย่างเงี้ยครับอันนี้ช่วงหลังก็จะได้รางวัลแบบนี้ครับ ครับก็ถ้าอย่างแรกเลยนะครับจริงๆตัวเองก็จะสอนแบบที่ให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับมากขึ้นเนาะเพราะว่าสำหรับตัวเองมองว่าวิชาที่เป็นชั่วโมงบรรยายถ้าเราสอนสัก10ปีอย่างเงี้ยครับมันก็จะเหมือนเราพูดเหมือนเดิมอ่ะ10ปีอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือพอมันมีการมีส่วนร่วมเนาะเวลานักศึกษาเข้ามาเรียนรู้กับเราเงี้ยครับมันก็ทำให้ห้องเรียนเนี่ยไม่น่าเบื่อด้วยนะครับรวมไปถึง ที่ได้รางวัลเนี่ยก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือนักศึกษารู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์ด้วยนะครับจากการเรียนเนาะแล้วก็วิชาที่ตัวเองสอนก็เป็นวิชาจิตวิทยานะครับเป็นวิชาที่มันเป็นทักษะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เลยทำให้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับนักศึกษาได้ประโยชน์แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียนด้วยครับ ครับ ก็จริงๆวิชาที่ได้รางวัลนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขในการสอนไปด้วยนะครับก็คือวิชาที่เรา คิดแทนผู้เรียนเนาะส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเราเป็นคนเรียนเนี่ยเราอยากเรียนอะไรเนาะเราอยากให้ตัวเองได้ประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสอนก็เลยคิดเนาะคิดในมุมของคนที่เป็นผู้เรียนอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราคิดถึงเขาแล้วก็ถามเขาเนี่ยครับนะถามถึงความต้องการอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้นด้วยอย่างนี้ครับ ตอนที่ผมมาเป็นอาจารย์พิเศษตอนแรกนะครับได้สอนนักศึกษากลุ่มหนึ่งเนาะซึ่งจะเป็นกลุ่มทางวิทย์สุขภาพนะครับเช่นสอนนักศึกษาเทคนิคการแพทย์สอนนักศึกษาเภสัชเนี่ยครับ จริงๆก็เกือบ20ปีแล้วอะเนาะแต่เชื่อไหมครับว่าเวลาไปข้างนอกเวลาเจอนักศึกษากลุ่มนี้ซึ่งเขาเรียนกันครั้งหนึ่ง 70-80 คนอะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะทักผมก่อนนะแล้วผมก็จะจำไม่ได้ <laughs> ว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยเนาะแต่เขาจะทักครับว่าเนี่ยอาจารย์ผมจำได้แบบเขาก็มองเห็นเราแล้วเขาก็ถามว่าอาจารย์สอนจิตวิทยาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาจำได้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นความประทับใจอันหนึ่งมีเทอมนึงก็ประทับใจจริงๆครับเขาก็ไปรวมตัวกันแล้วเขาก็เขียนเป็นเหมือนไดอารี่มาให้เราแล้วก็ เข้าเล่มด้วยแบบเชือกฟางอะไรเงี้ยนะเมื่อประมาณแบบ 7-8 ปีที่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาได้ประโยชน์เยอะมากอะไรเงี้ยครับ จากการเรียนอะไรเงี้ยเนาะ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะมักจะบอกตัวเองเวลาที่มันเหนื่อยเนาะเหนื่อยมากๆหรือภาษาทั่วๆไปก็คือมันเบิร์นเอาท์อย่างเงี้ยครับคำหนึ่งที่จะเตือนใจตัวเองก็คือคำถามที่จะถามว่าเอ้ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับเราต้องการอะไรเนาะจริงๆก็คือเราต้องการทำงานของเราให้ดีนะครับแต่ว่าไอ้คำว่าทำงานให้ดีในที่นี้สำหรับผมอะผมมองว่าคนที่มาเรียนกับผมตลอด1เทอมเนี่ยนะครับเราอยากให้อะไรเขาเช่นเราอยากให้เขามีมุมมองในการใช้ชีวิตใหม่หรือให้เขามีตัวเลือกในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคุณค่าอันหนึ่งที่มันมากกว่าเนื้อหา หรือบทเรียนที่เขาจะได้เรียนนะครับอันที่สองที่ตัวเองจะบอกนะครับกับตัวเองอยู่เสมอเลยนะครับก็คืออยากทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมว่าการที่ทำอะไรบางอย่างต่างไปจากเดิมเนี่ยมันไม่ได้สนุกเฉพาะ คนเรียนนะครับแต่มันสนุกกับคนสอนด้วยนะครับและอันที่3เนี่ยก็ผมว่าก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับก็คือความคาดหวังของเรานะครับคือบางทีเราอยากให้มันดีครับแต่บังเอิญมันไม่ได้เป็นสิ่งที่นักเรียนหรือนักศึกษาอยากได้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องเช็คกับเขามากขึ้นนะครับว่าเขาต้องการอะไรแล้วถ้าเกิดความต้องการของทั้งสองคนตรงกันนะเนาะห้องเรียนมันก็จะเป็นห้องเรียนที่สนุกขึ้นอย่างเงี้ยครับสำหรับผมผมว่างานสอนในตอนนี้เป็นเรื่องที่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เราคงไม่ได้ทำแค่หน้าที่ของการสอนเนาะเพราะว่าจริงๆครูเนี่ยก็มีชีวิตจิตใจนะครับตอนเรามีชีวิตจิตใจเนี่ยนะครับเรารู้ทันมันไหมเราใช้มันไหมอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะฝากอะไรให้กับคุณครูก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือคุณครูอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากนะครับโดยเฉพาะด้านจิตใจของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเราจิตใจเราไม่เข้มแข็งเนี่ยครับบางทีเวลาที่ เราใช้ชีวิตหรือเราสอนไปอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะรู้สึกไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณครูก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ชื่นชมตัวเองให้เยอะๆเงี้ยครับ